สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีบุคคลนะคะ ที่เราควรอภัยนะคะ คือหนึ่งเลยอะค่ะ พ่อแม่ค่ะ เพราะว่าเราอะควรจะขออภัยจากพ่อแม่ก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อแม่คือสิ่งที่สูงสุดของจิตใจเรา แล้วก็การที่เราอะขออภัยจากพ่อแม่เนี่ยก็ทำให้เราเจริญได้อีกทางหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็คนที่สองเนี่ยนะคะที่ควรอภัยก็คือคนที่ผ่านมาในอดีตทุกๆคนนะคะ แล้วก็เพราะว่าพวกเขาอะค่ะก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งที่เราทำไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางครั้งอะเราก็อาจจะพลาดไปที่ที่เราอาจจะพูดล่วงเกินเขาหรือว่าทำอะไรล่วงเกินเขาแล้วเขาน้อยใจเราอะค่ะ เราก็ต้องขออภัยกับคนในอดีตที่ผ่านมานะนะคะ แล้วก็คนที่สามนะคะที่เราควรอภัยอะค่ะก็คือคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ เพราะว่าคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ เราจะไม่ค่อยให้อภัยหรือให้อภัยยากมากอะค่ะ และวิธีที่เราจะให้อภัยเขาอะค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราอะจะอโหสิกรรมกันด้วยนะคะ และคนที่สี่เนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตเราเลยค่ะ คือตัวเราเองค่ะ เราจะต้องให้อภัยตัวเราเองนะคะ และสี่บุคคลที่เราควรให้อภัยอะค่ะ และตัวเราเนี่ยสำคัญมากๆนะ รีบให้อภัยตัวเองก่อน และแล้วทุกๆอย่างอะค่ะ จะมีความสุขจากการให้อภัย แล้วเราจะหมดจากพันธนาการของหัวใจเรา แล้วก็โล่งโปร่งสบายมากๆ และความรักก็จะเข้ามาแทนที่ของการให้อภัยด้วยค่ะ Love love.